สนับสนุนข่าวช่วงที่หนึ่งโดย Hi Internet รวดเร็วเน็ตแรงต้อง Hi Internet โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สาม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาวันนี้มาพูดคุยกิจกรรมงานหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าค่ะ หลายคนน่าจะคงเห็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่ได้มีการล้อนไปตามสื่อต่างๆกันบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือว่าสื่อป้ายโฆษณาตามข้างทางต่างๆค่ะ งานที่ว่านั่นก็คืองาน Hatyai Hard Sale สองพันสิบเจ็ด ที่จะเริ่มต้นขึ้นในต้นเดือนกันยายนนี้ค่ะวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในคณะทำงานการจัดงาน Hatyai Hard Sale จะมาพูดคุยกับเราค่ะว่างานนี้ที่จัดติดต่อกันมาปีที่สองแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรอะไรที่ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว ได้นำเอาเรื่องราวที่เป็น กิจกรรมที่จัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปีแล้วจนถึงปีนี้เนี่ยอะไรที่พัฒนาปรับปรุงขึ้นบ้าง แล้วที่สำคัญงานนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรคนหาดใหญ่คนสงขลานักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราทั้งคนไทยชาวต่างชาติจะมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้อย่างไร วันนี้อยู่ในรายการกับคุณกวิทพงศ์สิริธนนนสกุล สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา
สวัสดีครับ
ค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกับคุณสมพรนะคะ คุณกวิทพงศ์ก็มาปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมาในตำแหน่งของรองประธานหอการค้า
รองประธานครับผม
ปีนี้กระโดดเข้ามาเต็มตัวหลังจากรับตำแหน่งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ตอนนี้
รับตำแหน่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ
ก็ไม่กี่เดือน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างสำหรับตำแหน่งหน้าที่ที่รับเข้ามาอย่างเต็มตัวในตำแหน่งประธานหอการค้าคะ
ครับ งานเยอะจริงๆครับ
เข้าใจแล้วว่าว่างานตำแหน่งเยอะจริงๆ
ครับ เนื่องจากว่าตำแหน่งของประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาเนี่ย
ค่ะ
ถูกระบุอยู่ในธรรมนูญว่าจะต้องเป็นองค์คณะหลายองค์คณะในของจังหวัด
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นพอมีการประชุมหารืออะไรเนี่ยจะต้องไป ร่วมประชุมด้วย
แล้วก็ต้องมีองค์องค์ประชุมที่เป็นคณะกรรมการหอ
ใช่ครับ
อันนี้แค่ในส่วนของหอการค้าแต่ก็ยังมีการทำงานกับภาคีเครือข่ายด้านนอกอีก
อ๋อ อีกหลายภาคีเลยครับ
ก็ทุกด้านแหละที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ใช่ครับทั้งเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม
เราก็ไปนั่ง ก็เราก็เข้าไปมีส่วนร่วมหมด
มีส่วนร่วมหมดใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็แค่บทบาทบางส่วนที่คุยกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาคุยมาเข้าเรื่องกันที่เราเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกว่ากิจกรรมงานหาดใหญ่ Hard Sale ที่กลับมาเป็นปีที่สองแล้วแล้วตอนนี้คณะทำงานโดยหอการค้าจังหวัดสงขลาทั้งคนที่เป็นคณะกรรมการเองแล้วก็คนที่เป็นกลุ่ม วาย อี ซี ที่รับหน้าที่ในการประสานงานต่างๆหรือว่า
ช่วยรันงาน
ดำเนินการต่างๆตอนนี้ก็เริ่มที่จะเห็นรูปเห็นร่างชัดเจนแล้วว่างานที่จะเกิดขึ้นในในต้นปีหน้าเป็นยังไง
ก็ต้องกล่าวที่มาก่อนครับ ที่มาของ มีกิจกรรมอันนี้ครับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านทรงพลนะครับ ท่านบอกว่า เออเราควรจัดกิจกรรมอะไรบ้างนะในเมื่อเศรษฐกิจซบเซา นะครับ เราก็มานั่งคุยว่าเอ๊ะถ้างั้นเราทำอะไรดีที่ที่เกิดความแตกต่างแล้วก็มีส่วนร่วมของเอ่อทุกส่วน
ค่ะ
ทุกภาคส่วนจริงๆนะครับก็เลยมาคิดเป็นเรื่องของการลดถล่มราคาทั้งเมือง
ค่ะ
นะครับซึ่งแนวคอนเซปต์เนี่ยเราก็ได้มาจากแบบเราไปเที่ยวฮ่องกง
อ่าเราเคยไปเที่ยวต่างประเทศมา
หรือไปสิงคโปร์
ค่ะ
นะครับเพราะเขาบอกว่าลดทั้งเกาะ
ค่ะ
นะงั้นเราแนวไอเดียงั้นคือว่าถ้างั้นเราทำยังไงที่ลดทั้งหาดใหญ่ นะครับคอนคอนเซปต์แค่หาดใหญ่นะครับทำยังไงที่ลดทั้งหาดใหญ่เพราะว่าหาดใหญ่เรามีทั้งโรงแรมนะครับโรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้านะครับร้านค้าแล้วจุดเด่นสำคัญคือร้านอาหาร
ค่ะ เราเยอะมาก
เรามีร้านอาหารอร่อยเยอะมาก
ค่ะ
ดังนั้นเราทำยังไงให้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยมามีโอกาสมาหาดใหญ่แล้วก็มาใช้บริการ
ค่ะ
นะครับแล้วน้องๆ วาย ซี ในรุ่นที่แล้วเนี่ยครับก็มานั่งประชุมกันนะครับก็ได้ตั้งชื่อขึ้นมาคำว่าหาดใหญ่ Hard Sale
ค่ะ
นะครับ ทีแรกเราแปลตามตัวหาดใหญ่ Hard Sale เนี่ยแปลก็แปลว่าหาดใหญ่ขายยากเหรอ
จริงๆ hard เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายมาก
hard แปลว่าขายยากหรือว่า hard แปลว่าแข็ง
อ่า
หรือ hard แปลว่าแรง
แล้วแต่แล้วแต่ความหมายเลย
เราบอกว่า สิ่งที่เราแปลนี่คือมันทำยังไงอ่ะที่ลดราคาแบบแรงๆและสนั่นเมืองอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ามันก็เลยมีชื่อไทยคำว่าลดสนั่นมันทั้งเมือง
มันทั้งเมือง
นะครับที่ความมันเนี่ยมันไม่ใช่บอกว่าช้อปปิ้งแล้วจะมันอย่างเดียวคุณจะทานอาหารก็อร่อยก็มันหรือว่าคุณมี
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวนะครับก็มันนะครับงั้นที่มาก็เลยกลายเป็นหาดใหญ่
ค่ะ
Hard Sale
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านได้ให้นโยบายตรงนี้มาก็ทำให้เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับสมาคมโรงแรม
ค่ะ
สมาคมอสังหาริมทรัพย์ นะครับที่เรามาร่วมกันทำแล้วก็ข้อสำคัญคือน้องๆ วาย ซี เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราก็ทำให้น้องเขามีมุมมองในการทำงานมากขึ้น
ค่ะ จากเด็กกลุ่มรุ่นใหม่
อ่านะครับ ก็ทำให้ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ ได้คำชม
ค่ะ
นะครับจากผู้ใหญ่ว่าเอองานก็ไปได้ดีนะ
ค่ะ
ถึงแม้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็สามารถไปได้ดีแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็แจ้งมาว่าตัวเลข pop-up ขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือตัวเลขด้านเศรษฐกิจ
ตัวเลขที่ที่มีการกระจายหรือว่าการบริโภคมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนั้น
ในช่วงแค่สิบวันของการจัดงาน
ในช่วงสิบวัน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกตั้งงั้นปีนี้เราต้องตั้งเป้าสักเท่าหนึ่ง
ค่ะ
คือ growth สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
นะครับมันจะได้คำว่า hard sell จริงๆ
ค่ะ
นะครับ
ปีที่แล้วที่เราเราได้รับนโยบายจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณทรงพลสวัสดิ์ธรรมก็นำไปสู่เรื่องของการทำงานเราก็ไม่ได้ร่วมกับแค่จังหวัดสงขลาอย่างเดียวใช่ไหมคะเราก็ยังมีพันธมิตรในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางเทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เข้ามาร่วมสนับสนุนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ก็เลยนำไปสู่การผนึกกำลังกันอย่างแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ของภาคีเครือข่ายใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ก็ก็ต้องขอบคุณเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับทีแรกเนี่ย เราจะคิดไม่ออก
ค่ะ
นะครับท่านประธานหอการค้าท่านสมพรสิริโปลานนท์ท่านประธานขั้นก่อนก็มีโอกาสได้มานั่งพบกับท่านนายกเทศบาลนครหาดใหญ่คือนายกดรไผ่นะครับแกก็บอกเฮ้ยกิจกรรมอย่างนี้ครับเป็นกิจกรรมที่หาดใหญ่ต้องทำงั้นเทศบาลเห็นด้วยว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ
แรงกระเพื่อมของเศรษฐกิจนะครับท่านก็เลยเมตตาร่วมกิจกรรมอันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ต้องบอกว่าการจะทำอะไรให้คนรู้เนี่ยก็ต้องสื่อ
ค่ะ
นะครับททท.ก็เข้ามาช่วยสื่อประชาสัมพันธ์ไปที่ต่างจังหวัดและก็ต่างประเทศ
เข้ามาช่วยด้วย ค่ะ
นะครับ ส่วนสำนักงาน ของจังหวัดไม่ว่าจะกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าสำนักงานก็ช่วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับก็ต้องมาช่วยกัน ทำไมเราต้องใช้ก็เพราะว่าตอนที่เราแถลงเปิดงานเปิดงานเราเป็นธรรมเนียมนะครับเปิดงานต้องเปิดกลางใจเมือง
ค่ะ
นะครับก็ต้องรบกวนทาง ผู้ที่ดูแลความมั่นคงก็มาช่วยกันนะครับแต่งานของเราเนี่ยไม่ได้ขายของตามถนน
ค่ะ
งานของเรานี่ก็คือขายตามจุดของผู้ประกอบการ เช่นห้างสรรพสินค้านะครับ โรงแรมร้านอาหารโรงพยาบาลนะครับสถานที่ท่องเที่ยวทุกท่านประกอบการตรงไหนทำที่นั่นนะครับ
คือเฮียเอี่ยวกำลังจะบอกคุณผู้ชมค่ะว่างานปกติที่เราจัดกันอยู่ทั่วไปจะต้องมีอีเวนต์มีสถานที่มีช่วงเวลาที่ชัดเจน แต่ว่าสำหรับงาน Hatyai Hard Sale เนี่ยเราก็จะใช้แค่สถานที่ภายในจุดแหล่งนั้นๆ
ของผู้ประกอบการ
ห้างก็จัดในห้าง ร้านอาหารก็จัดในร้านอาหาร หรือโรงแรมก็จัดในสถานประกอบการของตัวเอง แต่กิจกรรมที่พิเศษเพิ่มขึ้นในช่วง
ใช่ครับ
Hard Sale ก็คือการกระตุ้นการใช้จ่ายให้เกิดขึ้นให้ได้ นั่นก็คือกิจกรรมเรื่องของการลดราคาที่บอกว่าบางที่บางแห่งเนี่ยกิจกรรมอีเวนต์แบบนี้เนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในหนึ่งปี
ครับ
ในส่วนของหมวด ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าการกระตุ้นการใช้จ่ายยังคงเท่าเดิมกับปีที่แล้วไหมคะหรือว่ามีการเพิ่มหมวดยังไงไหมคะ
ตอนนี้เราทั้งหมดสิบหมวดนะครับผมก็เลยว่าหลังจากปีนี้ปุ๊บเนี่ยปีหน้าเราต้องเพิ่มนะครับสิ่งที่ผมมองดูว่าเออหมวดรถยนต์
ค่ะ
หมวดมอเตอร์ไซค์ทำยังไงที่สามารถมาร่วมในวันนั้นได้
อ่า
นะในวันงานของเราก็คือเราพยายามจะจัดเป็นเทศกาลประจำปีละ
ค่ะ
ว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายนของทุกปี
ค่ะ
เราจะเป็นการลดสนั่นลั่นเมือง
อืม
นะครับลดกันให้มันทั้งเมืองไปเลยเงี้ย
ให้เห็นเลยว่าความเปลี่ยนแปลงในช่วงสิบวันนี้
ครับ
มันคึกคักขนาดไหน
ใช่ครับอันที่สองก็คือจะขอความร่วมมือห้างสรรพสินค้าต่างๆว่าเราไปดิวศิลปินจากซัพพลายเออร์ร่วมกันได้ไหม
เบอร์แรงๆ ค่ะ
ว่า วันที่หนึ่งห้างนี้วันที่สองห้างนี้วันที่สามห้างนี้นะครับถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็สลับกัน
ค่ะ
นะฮะ
ก็จะได้กระตุ้นคึกคักกันทุกห้าง
ใช่ก็จะทำให้เหมือนกับว่าแรงกระเพื่อมเนี่ยมันไม่หยุดแค่วันเดียว
คือปกติห้างแต่ละห้างก็จะมีคิวศิลปินนักร้องดาราลงมากันอยู่แล้วแต่ว่าจัดยังไงก็แล้วแต่จะให้ลงมาช่วงช่วงเวลานั้นในเดือนนี้แหละ
ใช่ หนึ่งถึงสิบเอ็ดนี่แหละครับทำยังไงนะ
ค่ะ ทีนี้ถามเลยว่าพองานนี้เราจัดติดต่อกันมาเป็นปีที่สองแน่นอนปีที่แล้วเราเห็นตัวเลขการเติบโต ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สำหรับการกระตุ้นการใช้จ่าย ปีนี้คาดหวังอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คาดหวังว่าตัวเลขเมื่อเทียบกับยอดขายของปีปีเดียว
ค่ะ
เดือนเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเท่าตัว
ค่ะ
ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนั่นคือคาดหวัง
ค่ะ
นะฮะ
ก็อยู่ที่คุณคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยชาวต่างชาติว่ามาบ้านเรามาหาดใหญ่มาสงขลาแล้วเนี่ยคุณจะทำให้ตัวเลขเป็นไปตามเป้าที่เราวางเอาไว้หรือไม่หรือบางทีอาจจะเกินกว่าเป้าที่เราวางเอาไว้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าอย่างที่บอกเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่เดือนเข้าสู่ฤดูฝน
ครับ
ไม่มีกิจกรรมไม่มีอีเวนต์อะไรเลยนะคะเพราะปกติหาดใหญ่เราจะมีอีเวนต์กันอยู่ทุกเดือน
อ่าทุกเดือน
แต่ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยไม่มีอีเวนต์จริงๆนี่แหละค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่เราจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นให้ได้สำหรับช่วงเดือนกันยายนนี้สำหรับปีนี้ก็คือ หนึ่งถึงสิบเอ็ด
กันยายน
กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทุกปี
คือวางไว้เลยว่าทุกปีจะต้องเป็นเป็นเป็นวันที่นี้แน่นอน
ทุกปีเลยฮะ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของงานปีนี้ตอนนี้เนี่ยมีการเตรียมความพร้อมไปถึงไหนยังไงแล้วคะ
ตอนนี้ก็เท่ากับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรคะ
คือรอวันที่หนึ่ง
คือรอรอสตาร์ทเลยใช่ไหมคะ
รอลั่นระฆังปิ้งก็
ก็คือเริ่มต้นได้เลย
ใช่ครับ
ปีนี้เตรียมงานยากกว่าปีที่แล้วไหมคะหรือว่าง่ายกว่าปีที่แล้วคะ
ความยากง่ายมันแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราไป present รูปแบบเนี่ยนึกไม่ออก
ค่ะ
ผู้ประกอบการนึกไม่ออก
ค่ะ
นะฮะปีนี้โอเคนึกออก
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าปีนี้เอ่อไม่ได้วาง budget เอาไว้เหมือนกัน งบอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็ความยากง่ายแตกต่างกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าปีนี้ก็ง่ายขึ้น
อ่าง่ายขึ้นในการ present ว่าโอเคนะเริ่มเห็นภาพจากปีที่แล้วแล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของการเปิดงานเนี่ยตอนนี้กำหนดวันหรือยังคะว่าการเริ่มต้นงานเราจะเริ่มเปิดงานกันวันไหนอย่างไรเพราะเห็นบอกว่าจะมีการ
วันเปิดงานวันที่หนึ่งเลยครับ
ใช้สถานที่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ในการเริ่มต้น
วันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็วางไว้เรียบร้อยแล้วรูปแบบการจัดงานสำหรับพิธีเปิดจะเป็นยังไงคะ
เรียบร้อยแล้ว พิธีเปิดเนี่ยครับเราก็ต้องอาศัยถนนเสน่หานุสรณ์
ค่ะ
นะครับหน้าห้างลีการ์เด้นกับฝั่งตรงข้ามกับโรง
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลใช่ครับเสร็จแล้วแล้วก็มีเวทีวันนั้นเราจะมีศิลปินมานะครับแล้วก็เราก็จะมีพื้นที่ในการชมศิลปิน แล้วบูธข้างหลังเนี่ยเราก็จะมีร้านช็อปยกตัวอย่างมาว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีอะไรมาลดราคา
ค่ะ
นะครับโรงแรมมีอะไรลดราคานะครับสมาคมอสังหาริมทรัพย์เอาอาคารเอาคอนโดเอาบ้านอะไรมาลดราคา
ค่ะ
นะครับร้านอาหารก็ทำอาหารตัวอย่างมาให้ชิมว่าลดราคาอะไร
ก็คือที่ที่จะจัดเนี่ยคือเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
จำลองลงมาฮะ
แต่ก็แค่วันนั้นวันเดียวนะคะอ๋อไม่ได้ขายด้วย
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายกลางถนนครับอย่างอาหารนี่ก็ให้ชิมเลยฮะ
อืม
นะครับ
คือเปิดเป็นสตรีทเลยว่าว่าอย่างนั้นครึ่งวันหรือว่าทั้งวันคะวันนั้น
ใช่ ตอนงานห้าโมงเย็นครับ
ค่ะก็จนถึงประมาณสาม
ครับ แต่ยังไงมันก็ต้องปิดถนนเกือบทั้งวัน
ค่ะเพราะเราต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมงานคือให้เดือดร้อนพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ น้อยที่สุด
นะคะส่วนใครอยากจะตามไปไปช็อปไปซื้อหรือว่าไปเลือกใช้บริการเนี่ยอันนี้ต้องตามไปที่ แหล่งช้อปปิ้งแต่ละแหล่งที่เราจะประชาสัมพันธ์ภายในงานในสิบหมวดสินค้าที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้พูดกันมาตลอดเฮียเอี่ยวก็ยังไม่ได้บอกสักทีค่ะว่าในสิบหมวดสินค้าที่เราวางเอาไว้เตรียมเอาไว้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมีแขกมาเพิ่มเติมสำหรับการพูดคุยของเราในกิจกรรม Hatyai Hard Sale สิบหมวดสินค้าที่จะมาร่วมการลดสนั่นมันทั้งเมืองจะมีหมวดสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ